อยู่กันต่อเนื่องยาวๆกับโปรใจดีช่วยผ่อนคนละครึ่งนานสูงสุด สาม เดือนนะคะ คุณลูกค้าค่ะน้องคันนี้ส่งเพียงเดือนละ ห้า น่ารักเกินปุยมุ้ยน้องคันนี้น่ารักเกินปุยมุ้ยสวัสดีค่ะ อยู่กับน้องรถเมย์อีกแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะที่โชว์รูมรถยนต์มือสองไมค์กู๊ดคาร์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ อ่าโชว์รูมของเรานะคะ คุณลูกค้าค่ะตั้งอยู่แยกเอ็กซเรย์ใกล้โลตัสท่าทองเลยนะคะ และวันนี้นะคะน้องรถเมย์นะคะ มีรถน่ารักน่ารักหนึ่งคันนะคะ มานำเสนอแล้วก็มารีวิวนะคะ คุณลูกค้าค่ะจะเป็นน้องคันไหนนะคะ คุณลูกค้าอยู่ข้างๆน้องรถเมย์แล้วนะคะ คุณลูกค้าจ๋าน้องคันนี้นะคะซีตอง DS สาม หนึ่งจุดหก โซซิกปี สองพันสิบสอง สีฟ้าขาวสีสวยแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะ พาไปชมรีวิวกันดีกว่าค่ะไปค่ะ ค่ะคุณลูกค้าขาน้องคันนี้นะคะ พิเศษนิดนึงนะคะคุณลูกค้าขาที่เปิดฝากระโปรงจะอยู่ด้านซ้ายนะคะ ของคนขับนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ฝั่งคนขับเลยนะคะ และเดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะ เริ่มจากรีวิวห้องเครื่องกันก่อนเลยนะ ที่เปิดฝากระโปรงอยู่ด้านซ้ายนะคะคุณลูกค้าขากดตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวน้องรถเมย์นะ พาไปชมรีวิวห้องเครื่องกันดีกว่า โอเค ยากนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าขา โอเคค่ะคุณลูกค้า ห้องเครื่องของน้องซีตองคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะสี่สูบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะคะ คุณลูกค้าค่ะห้องเครื่องนะคะได้ใหม่ๆแบบนี้เลยนะ สติกเกอร์แล้วก็โลโก้นะคะ ยังอยู่อยู่เลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะน็อตไม่มีขยับเลยนะ ไฟหน้าของน้องซีตองนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นไฟธรรมดานะคะ ใสปิ๊งเลยนะ รู้สึกโคมไฟของน้องนะจะมีกากเพชรวิบวิบแวมแวมให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วนะคะ กระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าค่ะกระจังหน้าน้องนะคะ ใหญ่แล้วก็รับกับตัวรถมากๆเลยนะคะอ่าแทรกพลาสติกสีดำมาให้นะคะ อย่างสวยงามอีกแล้วเช่นเคยนะคะ เห็นสัญลักษณ์ซีตองตัว S ชัดเจนนะคะ คุณลูกค้าขา โอเค มาที่ด้านข้างตัวรถนะคะ คุณลูกค้าขา น้องคันนี้นะคะ คุณลูกค้าขาพรบได้ไป สิบห้า มกราปีหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีขาวนะคะ คุณลูกค้าขาในส่วนของล้อนะคะ เป็นยางมิชลินนะคะ คุณลูกค้าขาสเปคยาง สองศูนย์ห้าทับสี่สิบห้า แซด อาร์ สิบเจ็ด ขอบ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ จะบอกว่าแม็กนะคะ คุณลูกค้าขามาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าสัญลักษณ์ซีตองนะคะ คุณลูกค้าขาสวยงามมากเลย ด้านข้างตัวรถนะคะ คุณลูกค้าขามือจับเปิดประตูนะคะ เป็นโครเมียมค่ะ สีฟ้าน่ารักมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาอ่ามีโครเมียมด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาน้องคันนี้อย่างที่น้องรถเมย์บอกนะคะ น้องมีสามประตูนะคะ คุณลูกค้าขามีฝั่งคนนั่งแล้วก็คนขับ แล้วก็มีประตูด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าขาน้องคันนี้มีแค่สามประตูเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าขาแปลกๆยังไงเนาะแต่ก็น่ารักดีนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นรถยุโรปนะคะ คุณลูกค้า มีเสาอากาศมาให้แล้วนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนแล้วก็กระจกหลังนะคะ เป็นไล่ฝ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าขาไฮไลท์เลยนะอ่าสัญลักษณ์นะคะ คุณลูกค้าขา DS สาม นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของซีตองนะคะ รุ่นซีตองนะคะ คุณลูกค้าจ๋าสวยงามแล้วก็น่ารักมากๆเลย ไฟด้านหลังนะคะ เป็นไฟธรรมดาแล้วนะคะท่อไอเสียนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะหูยรอบคันนะคะ คุณลูกค้าขาจะบอกว่ามือหนึ่งน้องรถเมย์ไปดูราคาไปที่ล้านหกนะคะ คุณลูกค้าขาแต่ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองของเรานะคะ คุณลูกค้าขาราคานะคะ ประหยัดไปเกือบล้านเลยนะคะ น้องรถเมย์บอกเลยว่าเกือบล้านค่ะ โอเค เดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะ พาไปชมรีวิวด้านในห้องผู้โดยสารดีกว่าเนาะว่า เอ๊ะสามประตูมันจะนั่งยังไงนะคะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวตามไปชมรีวิวเลยค่ะเทเดมและตอนนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะน้องรถเมย์นะคะ นั่งอยู่ภายในห้องผู้โดยสารของน้องซีตอง DS สาม หนึ่งจุดหก โซซิก ปี สองพันสิบสอง เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะกุญแจน่ารักมากๆเลยอะสีฟ้าแบบนี้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเห็นสัญลักษณ์ซีตองนะคะ เป็นกุญแจรีโมทเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะ ขออนุญาตสตาร์ทรถสักนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นการรีวิวครั้งแรกเลยนะ อุ๊ยคุณลูกค้ารู้สึกว่าเครื่องเงียบมาก เครื่องนิ่มมากเลยนะคะ คุณลูกค้าขาขออนุญาตอ่ายังไงดีอะรีวิวจากที่พวงมาลัยกันก่อนเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสะดุดตามากๆเลยอะพวงมาลัยตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นพวงมาลัย power ธรรมดานะคะ ได้เป็นสี two-tone นะคะ สีดำสลับสีเทานะคะ คุณลูกค้าค่ะมีสัญลักษณ์ซีตองนะคะ ชัดเจนนะคะแอร์แบ็กคู่หน้าได้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแอร์นิดนึงนะ ทดสอบแอร์ให้คุณลูกค้าอีกแล้วเช่นเคยนะคะ คุณลูกค้าขาแอร์เย็นมากๆเลย โอเคมาต่อกันที่หน้าจอแสดงการขับขี่นะคะ คุณลูกค้าขาเขามีอ่ายังไงอะแบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าขาหน้าจอแสดงการขับขี่นะคะ ชัดเจนแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ มีโครเมียมแทรกให้ ทุกจุดทุกลายเลยนะคะ คอนโซลหน้าของน้องคันนี้นะคะ น้องซีตองคอนโซลหน้านะคะคุณลูกค้าขาได้เป็นสีดำสลับสีขาวแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาหรูหรามากๆเลยนะคะ คุณลูกค้า โอ้ไม่รู้จะรีวิวจากตรงไหนหมดเลยนะคะ คุณลูกค้าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เป็นการนั่งรถที่โอ้โหล้านหกนะคะ คุณลูกค้าขามือหนึ่งอะ โอเคมาต่อที่คอนโซลกลางนะคะ คุณลูกค้าขา เวลานะคะ แสดงเป็นแบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าขาอุณหภูมิตอนนี้นะคะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศานะจ๊ะแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าขาเร่งความแรงได้ตามใจชอบเลยนะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะคะ คุณลูกค้าขาตัวนี้นะคะ มีโหมด manual mode ด้วยนะคะ คุณลูกค้าขา โอเค ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะไม่ได้มี multifunction มาให้ แต่ว่าน้องไม่แอบไป สังเกตมาคือ multifunction ของเขานะคะ จะอยู่ที่ด้านข้างค่ะ คุณลูกค้าขาตัวนี้นะคะ วางสายกดรับสายนะคะ ได้เรียบร้อยผ่านตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะมีโหมด Paddle Shift ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะมี Cruise Control ให้ด้วยค่ะ คุณลูกค้าดีไซน์แอร์ของเขานะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะรถยุโรปเนาะเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูที่ด้านข้างแผงข้างประตูรถบ้างนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เอ๊ซีตองนี้เขาใส่ใจรายละเอียดแล้วเช่นเคยนะคะ คุณลูกค้าค่ะให้แทรกลาย Kevlar มาด้วยนะที่ตรง central lock นะคะ คุณลูกค้าค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าเบาะนี้นะคะน้องโอเมย์รู้สึกว่านั่งแบบพอดีกับตัวมากเลย เบาะนะคะ มันแบบโอบตัวอย่างดีมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะขับขี่สบายแน่นอนค่ะ รู้สึกพวงมาลัยก็ถนัดมือด้วยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะและเดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะ พาไปชมรีวิวเบาะผู้โดยสารด้านหลังกันนิดนึงค่ะ โอเค ในส่วนของน้องสีตองคันนี้นะคะ คุณลูกค้าขาอย่างที่น้องน้องรถเมย์แจ้งไปเนาะเป็นสามประตูนะคะ คุณลูกค้าขาด้านฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ยังไม่มีประตูเปิดนะคะ ลูกค้า
หายไปแล้ว
ลูกค้าต้อง ลูกค้าต้องเข้าที่ด้านหน้า คนขับนะคะ ขออนุญาตปรับเบาะนะคะ โอเค นี่นะคะ คุณลูกค้าขาเบาะด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ คุณลูกค้าขาสภาพเบาะใหม่มากๆนะคะ ลูกค้าใช้งานมากๆเลยค่ะ เบาะสวยมากๆเลย ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าขานั่งไม่แคบไม่แออัดนะคะเดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะ จะขออนุญาตเข้าไปนั่งให้ดูนะคะ คุณลูกค้าจ๋า เป็นการทดสอบเนาะ โอเค โอ้โห เข้าก็สบายมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาโอเคนะ ข้างหลังนะคะ กว้างนะ รถคันเล็กๆแต่เรารถไปรู้สึกว่ามันกว้างมากๆอ่ะ เออ ไม่เล็กนะคะ คุณลูกค้าขา ด้านหลังนะคะ คือแบบสบายมากๆเลยเนี่ย ถ้ามีหมอนกับผ้าห่มเนี่ยขอนอนรอได้เลยนะคะ
วางไว้ก่อน
คุณลูกค้าจ๋าโอเคค่ะ และเดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะ จะพาไป ชมที่อ่าด้านหลังของน้องซีตองคันนี้นะคะ คุณลูกค้าขาว่าด้านหลังนะ ใส่เก็บสัมภาระเก็บของได้จุกๆหรือเปล่าโอเคจ้า เปิดได้เลยนะ โอเค คุณลูกค้าขาด้านหลังห้องเก็บสัมภาระนะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสักการะนะคะ ได้เป็นแบบกระดุมเรียบร้อยแล้วนะคะ ใหม่มากๆเลยจ้า โอเคคันนี้นะคะ คุณลูกค้าขา การใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าโอเคนะ รอบคันแล้วนะ เดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะ ขออนุญาตไปสรุปโปรโมชั่นและราคาที่ด้านหน้าตัวรถเลยค่ะ ค่ะคุณลูกค้าค่ะน้องซีตอง DS สาม นะคะ หนึ่งจุดหก โซซิกปี สองพันสิบสอง สีฟ้าขาวนะคะ น้องรถเมย์นะคะ เปิดราคาให้ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คุณลูกค้าขาอยู่กันต่อเนื่องยาวๆกับโปรใจดีช่วยผ่อนคนละครึ่งนานสูงสุด สาม เดือนนะคะ คุณลูกค้าค่ะน้องคนนี้ส่งเพียงเดือนละ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขาแต่ก่อนที่จะได้รับสิทธิพิเศษแบบนี้นะคะ ได้รับโปรโมชั่นแบบนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะ น้องรถเมย์นะคะ ขอนะคะคุณลูกค้าค่ะขอสองแชร์ลงกลุ่มสองแชร์ ลงหน้าเฟซนะคะ เพื่อเปิดสิทธิพิเศษรับโปรโมชั่นแล้วก็สิทธิพิเศษที่น้องรถเมย์จะพูดถึงต่อไปนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะสิทธิพิเศษนะคะ ที่คุณลูกค้าจะได้รับวันในวันรับรถนะคะ คุณลูกค้าค่ะหนึ่งฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่า ห้าพัน บาท สองฟรีพรบหากน้อยกว่า เก้าสิบ วันนะคะน้องรถเมย์นะคะ มีบริการต่อให้ฟรี แต่คันนี้นะคะได้ไปถึงมกราปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียบร้อยแล้วค่ะ สาม นะคะ ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งมอบให้คุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้า น้องรถเมย์นะคะ ได้ดูแลน้องคันนี้ก่อนส่งมอบลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจน้องซีตองหรือว่ารุ่นอื่นๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะทัก inbox หาแอดมินได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรถเมย์แล้วก็ทีมงานไมค์กุดค่ะทุกคนด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะและคลิปหน้านะน้องรถเมย์จะไปรีวิวคันไหนอีกนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนิดนึงนะคะคุณลูกค้าค่ะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆแล้วก็โปรโมชั่นดีๆจากน้องรถเมย์นะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องรถเมย์ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย